กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Minecraft นะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะมา รีวิวนะคะเป็น รีวิวยศทางหน้าของยศ Permium นะครับผม ก็ยศ Permium จะเพิ่มมา2อันนี้นะผมจะไม่ผิดหรืออันนี้ด้วยแหละนะฮะแล้วก็สามารถเอาของอะไรได้เลยนะครับผม ยศ Permium ก็คือเป็นยศแรกๆเลยนะฮะ ไม่เชิงว่ายศแรกๆฮะยศของเซิร์ฟ Seksin เนี่ยยศแรกคือ Guardian ฮะ Guardian นี่ก็คือการใช้น้ำยาโหดนะฮะน้ำยาของ Guardian จะเป็นน้ำยาที่โหดแล้วนะฮะ โหดโหดโหดมากเลยแหละนะฮะน้ำยาของ Guardian นะฮะผม โอเคนะฮะเดี๋ยวเราเก็บของก่อน นี่โอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นยศของ เขาเรียกว่าอะไรอะ ของ Permium นะฮะก็จะได้พวกของ ได้8 iron ปุ๊บสามารถแลกกางเกงเหล็กเอ้ยกางเกงเพชรได้นะคะใน เบสวอลนะคะซื้อมาในเบสวอลนะครับ โอเคนะครับส่วนไอ ทองแดงเนี่ยมันเอาไปแลกทองได้ฮะตรงนี้นะฮะ32บรอนซ์นะครับ ปึ๊บได้ทองมานี่นะฮะโกนะครับผม ก็เอาโกไปซื้อธนูได้นะฮะ นี่ฮะ10ธนูอันนี้แรงกว่านะ10อันอะ นี่นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เอาไปซื้อของได้เรื่อยๆเลยนะฮะอันนี้คือเราแค่ฟาร์มเรื่อยๆฮะฟาร์มจนกว่าจะของจะ full นะครับผม แต่อันนี้จะไม่มี pickaxe โหดนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ